ครับสวัสดีผู้ที่เขามาเบิ่งนะครับทุกคนนะครับ มีอยู่กับ L สี่สิบ พลัง สี่แปด ครับ มางคันหน้าครับวันนี้ ลมแห้งนิดจักหน่อยครับก็ขออภัยนะครับ ลมยางแรงเลยครับวันนี้ตัดต้นต้นไม้ครับ ครับ ใส่เป็นสองไห้หนึ่งไห้ครับ ดันกันแท้ครับไล่ดินหนึ่งเป็นเป็นสองไห้ ครับลมโคตรแห้งเลยครับ ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ เบิ่งจากการอะไรครับ นายง่องนะครับ ซ่อมไม่ได้แล้ว เอ๊ะกระดุดไปหอดมันเงาไม้คน ฟังนี่อยู่บ่ได้แล้วครับง่ายแห้งครับ ไปแล้วครับ รุดแล้วนะครับเป็นการงานใหม่นะครับ ลมแห้งได้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับลมแห้งครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ